ไลฟ์ไม่ได้
<laughs> นุ่นนี่เลื่อยเปื่อยมาก เป็นคนที่เลื่อยเปื่อยมาก หนูนอนหนูไลฟ์ไม่ได้ เออเอาดิเอาดิ ไปเรื่อยไปเปื่อยมากนะคะ
ก็หนูตื่นมาหนูกินข้าวไง
เออ ไป
ที่นี่ก็เป็นไร
ความสุขไปเรื่อยเปื่อยค่ะ ไปเรื่อย เหตุผลเยอะใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ พลังรักบ้านบารมีทั้งหนึ่งพันห้าร้อยคน ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิด ยังไม่ได้ร่วมบุญร่วมกันได้นะคะ แม่ใหม่ไม่ค่อยมีแฟนคลับ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ เหตุผลเขาฟังขึ้นค่ะแม่ เออ นุ่นน่ะดี นุ่นพูดอะไรก็ดี นุ่นมีเหตุผล นุ่นพูดดี ใช่ พูดอะไรก็ถูก พูดอะไรก็ชอบ เออ พูดดี พอกับไอ้ที่เป็นดอกแก้ว ดอกแก้วดี เออ ดอกแก้วน่ารัก สวัสดีคุณหญิงหญิงจ้า นุ่นพูดถูกค่ะ จ้างหนูขึ้นไลฟ์กับนุ่นที <laughs> อ่า นุ่นเน่เขาก็ถูกเสมอ ดอกแก้วไม่ผิด ดอกแก้วดี เออ ใช่ค่ะ พอหนูหลับ เป็นไง เป็นไง ร่วมหนึ่งแดงขอบคุณคุณลำจวนค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะติดกันให้สะพรึงไปเลยนะคะ ดอกแก้วไม่ผิด ใช่ค่ะ รักเขาอ่ะ เออ ใช่ นะคะ เราจะ เราจะ เดี๋ยวลำแล้วสองทุ่มมาลำเพลงแล้วค่อยห่มลงลำเพลงที่เนี่ยแหละ คนเรา โลกมันเอียง ใช่ค่ะ สวัสดีคุณนิสาค่ะ ใช่ใช่ถูกต้อง มาค่ะพลังรักบ้านบารมีเรามาช่วยกันเร็ว นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ น้องไม่ค่อยเปิดตรงนี้ค่ะ เมื่อวานฝนตกรถติดเบียร์ <laughs> ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะทุกคน มากันต่อค่ะ มากันต่อค่ะ รักกันมาเก้าปีแล้วแม่ โอ้โห ใช่ น้องนุ่นถูกเสมอนะคะ <coughs> วันนี้ก็ได้หลายใบอยู่นะ เดี๋ยวรวบรวมผสมให้ได้หนึ่งพันใบแดงนะคะ มาค่ะ มาค่ะ เราต้องได้นะคะ เราต้องทำได้หนึ่งพันใบแดงจ้า พรุ่งนี้จะบอก ดูว่าจะไลฟ์หรือเปล่า วันนี้นอนตื่นมากินข้าวเลยไม่ไลฟ์ <laughs> มาค่ะ มาตอบสักหนึ่งพันห้าร้อยคนนะคะ อย่าเรียกชื่อดอกแก้วบ่อย เดี๋ยวเจ้าภาพขอ หรือพรุ่งนี้เราจะเล่นเรื่องดอกแก้ว ที่งานนู้นน่ะ เล่นเวที มีจอ แอล อี ดี ด้วย ไม่นะ <laughs> คนดูดูไม่ได้จริง ขอทีเถอะค่ะ พี่แบบพี่พา แม่ <laughs> สวัสดีคุณหมอนค่ะ แน่ ยุพราชสามล้านนะคะ ยุพราชน่าจะไม่ได้เล่นนะ เพราะแถวนั้นคนเล่นเยอะแล้ว เพราะว่ามีลิเกไปเล่นเยอะแล้วแหละ สองแดงแม่บุ๋มขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูไม่อยากร้องไห้ ไม่ ไม่เป็นไรล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แม่เงียบๆล้อเล่นล้อเล่น
ต้นเวลา